กราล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 าสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ป่าไรเดอร์สตูดิโอนะครับ อ่าวันนี้ก็กลับมารีวิวในสินค้าของลายที่แปลงร่างอุลตร้าแมนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม และของที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้นะครับ ก็คือชิ้นนี้เลยนะครับผม Legend Ultra Henshin Series Sparklence นั่นเองนะครับผมก็เป็น ของเล่นนะครับผมอุปกรณ์แปลงร่างนะครับที่แปลงร่างของ Ultraman Tiga หรือ Sparklence อ่าต้องบอกว่าถามว่าทำไมมันไม่ใช่ ดี เอ็กซ์ ล่ะ แล้วทำไมหน้ากล่องมันแปลกๆนะฮะต้องบอกเลยว่าของเล่นชิ้นนี้เนี่ยเป็น ดี เอ็กซ์ ที่แปลงร่าง Ultraman Tiga นะครับที่ผลิตโดย Bandai China นะครับอ่าคำนี้ใหม่แล้วนะ Bandai China นะครับต้องบอกถึงจะได้ยินคำว่า Bandai China หรือคำว่า China ก็ตามนะฮะว่ามันมาจากจีนนะฮะเป็นสินค้าที่ผลิตโดยประเทศจีนนะครับผมแต่ว่าต้องบอกอย่างนี้ว่ามันไม่ใช่ของก๊อปนะครับไม่ใช่ของเลียนแบบแต่อย่างใดนะครับเป็นของแท้นะครับเป็นตราบันไดแท้ๆเลยนะฮะนี่ตราบันไดยังอยู่ตรงนี้เลยนะฮะผลิตโดยบันไดแต่ว่าอยู่ที่ประเทศจีนนั่นเองซึ่งเขาได้สิทธิ์ตรงนี้ไปผลิตทำขายภายในประเทศเขานะครับผมแล้วก็แน่นอนพอเป็นประเทศจีนนะครับพวกฟอนต์ต่างๆนะครับชื่อเรื่องหรือว่าเป็นอะไรต่างๆที่อยู่บนกล่องก็จะเป็นภาษาจีนซะส่วนใหญ่นะครับผมอ่าอันนี้ก็เข้าใจตรงกันนะว่ามันไม่ใช่ของก๊อปนะครับ โอเคนะครับสำหรับสินค้าชิ้นนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณนะครับร้าน J-Toy นะครับสินค้า ดี เอ็กซ์ ของแท้ราคามิตรภาพนะครับผมที่สนับสนุนสินค้าชิ้นนี้มาให้ผมรีวิวด้วยนะครับก็ขอขอบคุณเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะได้สินค้าชิ้นนี้นะครับตัว Sparklence ตัวนี้นะแล้วก็ยังมีสินค้าชิ้นอื่นๆนะครับเป็น ดี เอ็กซ์ Sentai ดี เอ็กซ์ Kamen Rider หรือว่าสินค้า Ultraman ชิ้นอื่นๆนะครับก็สามารถติดต่อไปที่เพจ J-Toy ได้เลยนะครับติดต่อได้ทั้ง Facebook Fanpage แล้วก็ทาง Shopee ได้ด้วยนะครับผมนะมีหลายช่องทางนะฮะโอเคในส่วนของสินค้าตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกล่องกันเลยดีกว่านะครับนี่ด้านหน้านะครับก็จะเป็น Sparklence นะครับแล้วก็เป็น Ultraman Tiga นะครับผม ด้านหลังนี่นะครับก็จะเป็นวิธีการเล่นนะครับแล้วก็ การกดปุ่มต่างๆซึ่งเป็นภาษาจีนนะครับเราอ่านไม่ออกนะครับผม <laughs> อยากให้ทุกคนดูตรงนี้นิดนึงนะครับผมนี่นะครับก็จะเป็นทีก้ามันติทีก้า Power Type Sky Type Glitter Tiga นี่แล้วก็ความ Exclusive มันอยู่ตรงนี้ครับผมนี่นะครับจะเห็นได้ว่าที่แปลงร่างชิ้นนี้นะครับจะมีเสียงของทีก้าดาร์กมาให้ในตัวด้วยนะครับผมอ่าซึ่งก็ ถือว่าคุ้มๆเลยนะฮะได้ครบทุกร่างเลยนะฮะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นด้านบนนะครับ อ่าอีกข้างหนึ่งนี่นะครับอุลตร้าแมนทีก้านะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันดูเลยดีกว่านะครับว่าสินค้าด้านในจะเป็นยังไงนะฮะมา ต้องบอกว่า ประเทศจีนเนี่ยนะเป็นอะไรที่แบบ คลั่งไคล้ ultramantiga ขั้นสุดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือว่าแบบโชว์ต่างๆ หรือว่ากระแสต่างๆเนี่ยถือว่า fever มากๆในประเทศจีนนะครับผม นี่แกะออกมาแล้วนะครับผมอ่านี่นี่ครับนี่โอเคนะฮะก็จะมี Sparklence ดุ้นๆเลยนะครับผมชิ้นเดียวอันเดียวนะฮะ ก็ต้องบอกงี้ครับว่าก่อนที่จะมีสินค้า Sparklence ล็อตนี้เนี่ยทาง Bandai China เนี่ยเขาเคยทำ Sparklence ออกมาแล้วรอบหนึ่งนะฮะแต่ว่าในรอบนั้นเนี่ยจะมีอ่ามี soft แถมมาให้ในชุดด้วยนะครับแล้วก็มีพวกของแถมต่างๆนะครับซึ่งเยอะกว่านี้แต่ว่าอันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นล็อตที่เป็นล็อตใหม่นะครับผมก็จะแถมแค่ตัว Sparklence ตัวเดียวเลยนะครับผมแต่ว่าในแง่ของเสียงในแง่ของลูกเล่นต่างๆก็อาจจะมีความชัดขึ้นหรือว่ารายละเอียดต่างๆที่เขาปรับปรุงแก้ไขมานะครับโอเคเดี๋ยวเรามาแกะแพ็คกันเลยนะฮะ อ่ะด้วยความที่เป็นพลาสติก มันเลยแกะยาก กล่องมัน เขาแพ็คมาแน่นหนาโอเคนะฮะออกมาแล้วนะครับนี่นะครับผมนี่ก็คือ ดี เอ็กซ์ Sparklence นะครับผมอ่ะขอผมขอใช้คำว่า ดี เอ็กซ์ Sparklence แล้วกันนะฮะจะได้เข้าใจตรงกันนะครับผมนี่นะครับนี่ก็คือเนื้องานโดยรวมนะครับต้องบอกว่ารูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยรายละเอียดโดยรวมเนี่ยมันเหมือน Ultra Rebecca เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นการลงสีหรือว่าโครง body ของตัวสินค้าเนี่ยนะต้องบอกว่างานดีเลยนะครับผมแล้วก็ได้งานขนาดนี้ในราคาแบบพันต้นๆหรือว่าแบบไม่ถึงพันเลยบางชิ้นก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะฮะโอเคเราสามารถหุบปีกแบบนี้ได้นี่เป็นไงมันดูเหมือน Ultra Rebecca มากๆเลยนะครับเพียงแต่ว่าตัดรายละเอียดบางอย่างไปเนี่ยอย่างตัวด้ามตรงเนี้ยถ้าเป็น Rebecca มันจะเป็นลายหินอ่อนนะครับแต่ว่าอันนี้มันก็จะเป็นสีขาวดุ้นๆมานะฮะก็ถือว่าตามราคานะครับผมแค่นี้ก็คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วนะฮะสุดยอดเลยนะฮะนี่นะครับด้านหลังนะครับก็จะมีปุ่มนะครับสำหรับกดลูกเล่นเสียงนะครับแล้วก็รางถ่านที่อยู่ตรงนี้นะครับสวิตช์ปิดเปิดจะอยู่ตรงนี้นะครับอ่าด้านนี้มีด้านใต้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นลำโพงนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูเลยดีกว่านะครับผมมาเริ่มจากเปิดสวิตช์เลยนะฮะ เสียงดังมาก <laughs> เสียงดังมากจริงๆนะครับอ่ะอีกทีหนึ่ง อ่าพอเปิดสวิตช์ปุ๊บก็จะมีไฟขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกับปุ่มสองปุ่มนี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวขอแยกกันอย่างนี้นะว่าฝั่งนี้เนี่ยฝั่งซ้ายมือของของเราเนี่ยของผมเนี่ยก็จะเป็นปุ่ม A นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นปุ่ม B นะครับปุ่ม A เนี่ยจะใช้สำหรับในการเล่นเสียงแปลงร่างนะครับหรือว่าเสียงเปลี่ยนร่างไทเชนต่างๆนะครับปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มท่าไม้ตายแล้วก็ปุ่มเสียงเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับก็จะประมาณนี้เนาะเข้าใจตรงกันนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มแปลงร่างกันเลยดีกว่านะครับผมมา โอ้โห เสียงดังใสกิ๊กนะครับผม สุดยอดมากๆเลยนะครับ นี่ อันนี้เราก็แปลงร่างเป็น ultraman Tiga Multi Type เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาเล่นปุ่ม B กันนะครับ กดหนึ่งที อ่า ก็จะเป็นเสียงร้องของ ultraman Tiga นั่นเองนะครับ เสียงแจ๊บที่พวกเราคุ้นเคยนะฮะ อ่ะ ลองกดอีกทีหนึ่ง ก็จะมีทั้งหมดสามเสียงนะครับ ก็จะเล่นแบบสุ่มๆวนไปนะฮะ อ่า ประมาณนี้ ถ้าเรากดปุ่ม B ค้างเอาไว้ก็จะเป็นเสียงการใช้ท่าไม้ตายนะครับผม ก็จะเป็นเสียงการใช้ลำแสงเซเปเรียนนั่นเองนะครับผม ซึ่งต้องบอกว่าคุณภาพเสียงเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะครับ เสียงใสมากๆเลยนะฮะ แล้วก็แน่นอนว่าเป็นเสียงที่พวกเราคุ้นเคยนะครับผม ทำให้สามารถทำให้เล่นได้อย่างสนุกสนานเลยทีเดียวนะฮะ ได้ feel มากๆ อ่ะ เดี๋ยวเรามา type change กันเลยดีกว่านะครับ นะครับ วิธีการ type change ก็กดปุ่ม A นะครับผม หนึ่งครั้งนะครับ อ่า ตอนนี้เปลี่ยนร่างแล้วนะครับ เป็นร่าง Power Type นั่นเองนะครับ ปุ่ม B ก็จะเป็นเสียงร้องเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูท่าไม้ตายกัน อ่า ก็จะเป็นเสียงการใช้ลำแสงนะครับ ลำแสงเดลาเซียมนะครับผม หรือภาษาไทยเรียกว่าลูกไฟบรรลัยกันที่พวกเราคุ้นเคยนั่นเองนะครับ แหม รู้อายุเลยนะ <laughs> โอเค เรามาดูร่างต่อไปกันเลย อ่า ตอนนี้เราก็อยู่ในร่าง Sky Type เรียบร้อยแล้วนะครับผม ไฟก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับผม ซึ่งสวยมากเลยนะฮะ ผมชอบสีนี้จังเลย อ่ะ เดี๋ยวเรากดท่าไม้ตายกันเลยนะฮะ อ่า ก็จะเป็นลำแสงท่าไม้ตายนะครับ ลำแสงรันบอลนะครับผม โอเคนะฮะ มาร่างต่อไป อ่า อันนี้เป็นร่าง Glitter Tiga นั่นเองนะครับผม เป็นร่างสุดยอดเลยนะ สีทองอร่ามเลยนะฮะ ผมชอบตรงที่ว่าเมื่อกี้เนี้ยตอนเรากดเปลี่ยนร่างเนี่ย ไฟเริ่มต้นเนี่ยมันจะขึ้นต้นที่สีขาวนะฮะ แล้วมันก็จะค่อยๆเฟดกลายเป็นสีเหลืองช้าๆนะครับ ซึ่งตรงนี้สวยมากๆเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูท่าไม้ตายกันเลยนะฮะ อ่าก็จะเป็นลำแสง Timer Flash นะครับผมที่ Glitter Tiga เขาใช้ในตอนสุดท้ายนะครับผมโอเคนะครับร่างทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็พอกดอีกทีนึงเนี่ย ก็จะเป็น อ่าพอกดอีกทีนึงก็จะวนลูปกลับมาเป็นร่าง Multi Type แล้วนะครับผมถ้าเราปล่อยทิ้งเอาไว้เนี่ยไม่กดอะไรเลยเนี่ยมันก็จะมีเสียง Color Timer ขึ้นมานะครับมารอดูกันดีกว่า อ่า อ่าก็จะเป็นเสียง Color Timer นะครับผมดังไม่นานนะครับสั้นๆนะครับก็พอเสียง Color Timer ขึ้นแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นการรีเซ็ตระบบนะครับอ่าถ้าเรากดอีกทีนึงเนี่ยมันก็จะเป็นการเปิดเครื่องอีกครั้งหนึ่งนะฮะ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมร่างทั้งหมดแต่ว่าทุกคนอาจจะสงสัยว่าเอ้าพี่เมื่อกี้หลังหลังกล่องอ่ะมันมี Tiga Dark อยู่ <laughs> ทำไมมันไม่มีเสียงตอนนี้ล่ะถ้าจะอยากได้ Tiga Dark ต้องทำยังไงนะฮะโอเคมันมีนะครับผมแต่ว่าเราต้องกดปุ่ม A ค้างเอาไว้นะครับเวลาแปลงร่างนะฮะอ่ะถ้าเรากดค้างมันก็จะเป็นเสียง Tiga Dark นะครับมาดูกันเลย อ่ามาแล้ว Tiga Dark นะครับแล้วก็แน่นอนนะครับเสียง ก็จะเป็นเสียงแจ๊บเหมือนเดิมนะครับแล้วก็แน่นอนว่ามีเสียงท่าไม้ตายด้วยนะครับผม อ่า <laughs> มันก็จะสั้นๆนะครับด้วยความที่ในเรื่องเนี่ย Tiga Dark เนี่ยเขาไม่ได้ใช้ท่าลำแสงอะไรมากมายอยู่แล้วนะครับก็จะเป็นเสียงการโจมตีไปนะฮะโอเคนะครับผมนี่อันนี้ก็จะเป็นลูกเล่นนะครับ นะครับแล้วก็ตัว ดี เอ็กซ์ Bandai China Sparklence ชิ้นนี้ยังมีลูกเล่นพิเศษแฝงไว้อีกนะครับผมก็คือการเล่นลูกเล่นเสียงต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการแปลงร่างหรือการ Type Change การใช้ท่าไม้ตายนะครับผมพร้อมกับ บี จี เอ็ม อ่าอันนี้มี บี จี เอ็ม ด้วยนะครับผมก็จะเป็นการรันเสียงยาวๆไปเลยนะครับผมวิธีการเล่นลูกเล่นนี้นะครับก็คือให้เราทำการกดสองปุ่มนะครับผมปุ่ม A กับ B เนี่ยค้างเอาไว้นะครับมาดูกันเลย อ่ามาแล้วนะฮะ ก็จะเป็นเสียงการ Type Change นะครับเล่นเรียงไปเลยนะฮะพร้อม บี จี เอ็ม นั่นเองนะครับ อ่าตอนนี้เป็น Power Type แล้วนะฮะ อ่าต้องพูดแทรกนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมกลัวเรื่องปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์นะฮะ อ่าอันนี้เปลี่ยนเป็น Sky Type นะครับผม อ่าได้ feel ไหม <laughs> ได้ feel มากๆเลยนะฮะ อ่า นี่ยิงท่าไม่ตายไปอีกแล้วนะฮะ โอเค ก็จะกลับมาร่าง Multi-Type นะครับ อ่า ใช้ท่าลำแสงเซเปเรียนนะฮะ อ่า เป็นยังไงครับคุณผู้ชม <laughs> ต้องบอกเลยว่านี่คือราคาแบบแค่พันต้นๆนะ ไม่ใช่แบบ สามสี่ พันเหมือนอุลตร้ารีเบคก้านะครับ ได้ลูกเล่นขนาดนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับผมก็และนี่คือลูกเล่นทั้งหมดนะครับของ Bandai China นะครับ Sparklence Ultraman Tiga ชิ้นนี้นะครับผม โอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการรีวิวนะครับผม ดี เอ็กซ์ นะครับ Sparklence นะครับผมจากพี่จีน Bandai China นั่นเองนะครับ แล้วก็เป็น Legend Ultra Henshin Series นั่นเองนะครับผมต้องบอกเลยว่าของดีนะครับผมของดีมากๆเลยนะครับ ทุกคนอย่าติดภาพคำว่าถ้ามาจากจีนนะคือของที่แบบของห่วยหรือของกากนะฮะ อันนี้เนี่ยถือเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างเลยนะครับผมที่เป็นของที่ดีเลยแล้วก็คุ้มค่ากับราคาขนาดนี้นะครับผมขนาดผมเล่นเองเนี่ยยังรู้สึกว่าโหมันแบบมันได้ feel เลยนะแบบเหมือนกับเล่นอุลตร้ารีเบคก้าเลยนะครับผมเพียงแต่ว่าลูกเล่นบางอย่างก็จะถูกตัดออกไปนะครับผมก็โอเคนะครับผมดูมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยใครที่อยากได้นะครับผม Sparklence นะครับ Bandai China ตัวนี้นะครับก็สามารถติดต่อไปที่ร้าน J-Toy นะครับผมสินค้า ดี เอ็กซ์ ของแท้ราคามิตรภาพได้เลยนะครับผมทั้งแฟนเพจ Facebook นะครับแล้วก็ยังมีช่องทาง Shopee อีกด้วยนะครับผมก็สินค้าชิ้นนี้เพิ่งเข้ามาได้แบบแมปเลยนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับก็ไปกดไปซื้อไปตำกันได้นะครับผมเจ้าของร้านใจดีมากๆแล้วก็ต้องขอขอบคุณทางร้าน J-Toy ด้วยนะครับผมที่สนับสนุนสินค้าชิ้นนี้มาให้ผมรีวิวนะฮะโอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับของเล่นประเภทแบบที่แปลงร่างอุลตร้าแมนเนี่ยต้องบอกว่าผมเพิ่งเข้าวงการนะครับผมเพิ่งซื้อได้ไม่กี่ชิ้นเองนะครับคราวที่แล้วก็เป็น D-Flasher นะครับครั้งนี้ก็จะเป็น Sparklence นะครับผมก็แน่นอนนะครับว่าไม่ได้มีแค่ Sparklence ชิ้นนี้ชิ้นเดียวแน่นอนนะครับผมมีของอื่นๆอีกด้วยนะครับผมในซีรีส์ Bandai China นะฮะโอเคถ้าใครอยากดูก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ไว้นะครับว่าอยากให้รีวิวตัวไหนนะครับผมโอเคนะฮะสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับชอบสไตล์การรีวิวแบบนี้นะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมที่ช่องปาไรเดอร์สตูดิโอได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดเครื่องหมายกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับสามารถติดตามข่าวสารอัปเดตนะครับได้ที่แฟนเพจปาไรเดอร์สตูดิโอได้เลยนะครับผมโอเคนะครับก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันได้นะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบาย